สำหรับพี่ๆคนไหนนะครับผมที่สนใจ Toyota Yaris Ativ นะครับเรามีทั้งตัว 1.2 Sport นะครับ 1.2 Smart นะครับ 1.2 Premium และ Premium Luxury นะครับผมราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมีให้ครบทุกรุ่นกันเลยนะครับใครสนใจนะครับนะทักแชทแอดไลน์ผมเข้ามานะครับรถสวยทุกคันนะครับสภาพคัดเกรดเข้ามานะครับมีการตรวจให้ด้วยนะครับ200 กว่าจุดนะโดยบริษัทชิคนะครับเป็นบริษัทมาตรฐานเยอรมันนะครับผมนี่ใครสนใจหารถสวยๆนะครับผมไว้ใช้งานนะ เข้ามาดูรถได้เลยนะครับที่เพชรยนต์นะครับนี่ภายในนะครับต้องบอกว่าอย่างกริปเลยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างสักคันหนึ่งเท่านั้นเองนะตัวนี้เป็นตัว 1.2 Smart นะครับภายในหอมมากกลิ่นใหม่มากนะครับผมเลขไมล์หลักพันนะครับ นี่ใครอยากได้รถใหม่ๆนะครับสภาพป้ายแดงนะเข้ามาดูรถกันก่อนได้นะครับสีขาวผมก็มีนี่ นะครับสวยจัดทุกคันนะครับนี่ราคาเริ่มต้น 469,000 เท่านั้นเองนะใครจะไปออกป้ายแดงนะครับผมนะแวะเข้ามาดูกันก่อนได้เลยนะครับจะรับรองเลยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ